ไม่โดนพี่หรอกไอ้น้อง เสร็จดีครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหูยูมันหยอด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 เสร็จ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นหุ่นเก่าๆอย่าง Giffin กัน <laughs> ใช้ Smite Discipline ครับผมนี่เลยจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ ช้าเหลือเกินเจ้า Giffin เนี่ยแล้วยังมี Ravana ด้วยครับผม เมนเดอร์ก็มา หมอเทียก็มีแต่ว่ายังติดดักมาตัวหนึ่งนะ ขอหุ่นใหม่ๆเอาไว้ test สักนิดนึงครับผม ไปครับเพื่อน ไปดูดีกว่าว่าถ้าเกิดหุ่นเก่าๆใช้อาวุธ Discipline Smite อาวุธใหม่ล่าสุดที่กำลังจะมาในอัปเดต 10.5 เนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผม ไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย Giffin น้อยจ้า ช้ามาก โอ้โห คือแล้วจะไปหลบอะไรได้วะเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่ Ultimate Giffin นะเนาะ ชาวเวอร์ คือเอาจริงผมว่าแค่ดูน ลอยมา ก็ไม่รอดแล้วอย่างนี้ ดูดิ เฮ้ย แค่ซวบเดียวทั้งหมดเลยว่ะ โอ้ มันไม่ไหวเหอะ เฮ้ยโดนเฉยโดนเฉยเฮ้ยระยะมันเกินเหรอ ว้าวลองดูครับตัวนี้ครับ โดนมั้งวะไม่โดนเลยครับผมมาเคลียร์ศูนย์ก่อน ตอนนี้เพิ่มเป็น reload 5 วินาทีแล้วนะ แต่ระยะมันกี่เมตรอะ ไม่ได้ไม่ได้โอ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 ้ โดดครับ ปั๊บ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 ไปครับผม เดี๋ยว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 600ถึงไหม เฮ้ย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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห คือมันไม่ได้ว่ะ เฮ้ยแรปเตอร์ครับ หลบก่อนเพื่อนหลบก่อนเพื่อน เซฟโอเค โอ้โห มาโยนไป ขอคืนขอคืน โอ้โหแล้วเกิดเต็มเลยตรงเนี้ย แน่แน่ โอ้โหแล้วตัวนู้นเว้ยมันใช้ปืน600อ่ะ แหมเพลินเลยนะเพลินเลยนะ จัดไปดีบีมอสครับ ปั๊บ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 โอ้โห อาชาลาลาไม่โดนพี่หรอกไอ้น้อง เสร็จดีครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหยูมันหยอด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 เสร็จ เฮ้ยพระเอกของเราเปลี่ยนไป <laughs> อุ้ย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 เฮ้ย มีคอนดอร์ด้วยเหรอ โอ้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 หลบก่อนลงก่อนเพื่อน เพื่อน เซตไอ้นี่ตัวอะไรเดลิสครับ แน่แน่ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นถึงว่ะ ปับปับเฮ้ยโดนว่ะ เรียบร้อยเฮ้ย ดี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 อันนี้ดี <laughs> คือแรปเตอร์ครับ ปึ๊บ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 เนี่ยไอ้พวกสุดท้ายเว้ยมันแบบจะรัวมาก โอเค ชุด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 เซตครับล่วงอุ้ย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 คูรีเหรอ หลบก่อนดีครับหลบก่อนดีครับ เราก็หลบสิ <laughs> เราเป็นลาวนานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ครับปึ๊บ อ้าว เสร็จเลยบั๊กเลย โอ้โห แล้วก็นายตัวนี้นะ เฮ้ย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  แน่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  นั่นไง เสร็จกัน แล้วคือ เพื่อนเราหมดแล้ว โอเคครับผมหมอที่ร่างครับมา เออ อ้าว ไอ้นี่บั๊กอีก ดูดิขนาดในเทสยังมีบั๊กอ่ะ โอ้โห มาดักครับผม ต้องขยับต้องขยับต้องขยับก่อน เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ ปะไปครับ นานไงโดนล็อกเลย โอ้เสร็จกันคือแบบ มันติดปัญหาเลยคือว่าพอมันโดนล็อกปุ๊บมันก็โดนหนักๆเลยนะโดนเข้าเต็มๆอ่ะ ไปเฮ้ยตัวอะไรมีโล่ม่วงเอ๊ะ อ๋อไอ้นี่ดิ ฟาบ ยังไม่ตายอีกนะ อ้าว โอเคนี่ครับนี่ครับนี่ครับโยนก่อนดิถึงหรือยัง ลองโดดโยนเพิ่มเลยเพิ่มได้ไหมเพิ่มความสูงของหุ่นนี่โดนครับ อ้าวคอนดอร์ โอ้ my god จัดไปดิลงยัง พับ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 ครับปุ๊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 บโอ้โห เฮ้ยมันก็ยังเด้งเหรอวะ ลงพื้นแล้วก็ยังเด้งเหรอวะ ไอ้นี่ครับผม ชุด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 ก็ระยะแล้ว แหมก็ลืมตลอดเลยว่าเฮ้ยมันตอนนี้ระยะมัน500ไง คอนดอร์มาอีกแล้ว โอเค เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยลงยังลงยัง ลงเถอะครับโอเคลงแล้วครับผม ปึ๊บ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 โยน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  โอ้โห เวอร์ ขนาดใน test server ยังเวอร์ ต้องโดนไปดีโดนไปดิแล้วกิฟฟินเราจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยดักครับ แล้วคือเอานะกิฟฟินเราไม่ได้แบบมีหายตัวอะไรเลยนะ ปึ๊บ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 โอ้โห เฮ้ย ไม่โดนเลย บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว โอเคนะมา หิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อนเฮ้ยนู่นตัวมันลอยสูงจัง ตัวอะไรวะ โอเคครับผมลองดูดิ แน่ มันไม่หายตัวอะไรยิงอยู่ข้างหลังเนี่ย เอ้า มาได้ไงวะ โอเคโดนผู้จัดการไปแหม เอาจริงกิฟฟินมันไม่ได้ว่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้มี skill อะไรพิเศษเลยใช่ไหม มันมีแต่ตัวของมัน pure ๆเลย skill กระโดดได้ ซึ่งตอนนี้ผมว่ามันไม่เพียงพอแน่นอนครับผม อาจจะเล่นได้แค่แก้เบื่อเอาจริงนะ ถ้าจะเล่นจริงจังไม่ได้แน่นอน ถ้าเกิดในเมื่อทุกคนมันมีอาวุธแบบที่มันแรงๆ ก่อนเคลียร์ศูนย์ก่อน โอเค ดักครับ คอนดอร์ยังอยู่มีด้วย ปับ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 ไปครับ ต้องโดนดีครับโดนดีครับอุ้ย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 ลบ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  มา ลงมา พับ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 ไปครับผม เซตเซตนั่นนั่นนั่นล่วงล่วงยิ้วยิ้ว <laughs> เฮ้ย700 เมตรไอ้นี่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 เบสเวีย มาดูดิ โอ้โห เฮ้ยเบสเวียซิ่งจังวะทำไมเบสเวียโคตรซิ่งเลยวะ จัดไปครับผมให้ถูกไกลๆก็ได้มา ชืบ ชืบ ไม่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เน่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 โยนไปเอาไอ้นี่นี่นี่ครับ เสร็จโอเคเบดเวียเบดเวีย นี่มาเดี๋ยวเราลองชาร์จเต็มๆใช้ skill ครับไปลองดูดิเจาะโล่ด้วยมา ไอ้ปืนโดนมันยิงอะไรนะฮะ มันยิงได้ที่ไหนดูด้วยสิ ยิงรัวเสียกระสุนหมด อ้าวโดนไป นี่ครับ โค้งไปโค้งไปอุ้ยอุ้ยคอนดอคอนดอแอบก่อนไม่ทัน เต็มเต็มแบ็คเลโอเล่เหรอ เข้าระยะยัง โอเคครับไป โอ้โห กลุ่มสุดท้ายมันโคตรมันว่ะ วู้ เฮ้ยคอนดอร์ครับ เนี่ยคือแล้วมันลงบนหัวเว้ย ดูเนี่ยมันลงบนหัวมันลงบนหัวคือเกราะมันไม่แตกไงใช้กันย้อยใส่หัวแทนครับ ต้องโดนดิครับโดนดิครับ เคลียร์ศูนย์ก่อนเคลียร์ศูนย์ก่อนโอ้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 เดกอนครับ เอาตัวนี้ก่อนครับ ย้อยได้ดูโอ้โหลงหลบไม่พ้นจ้า ดูดิ รึบ มันแน่ๆเข้ามามันแน่ๆเดกอนครับ จัดไป เสร็จป่ะโอ้โหไม่เสร็จว่ะเฮ้ย เพื่อนมาแล้วฮิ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 ว ว้าวว้าว โดนมั้งวะเนี่ยติดเพดานหมดเลยวะเนี่ย ชึบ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 ไม่โดนเลยอ่ะ กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันเอาไม่อยู่จริงๆว่ะ คือแม้ว่าเฮ้ยบางคนอาจจะเชียร์เฮ้ยพี่ฝีมือมี ใช้หุ่นเก่าๆมันก็เล่นชนะ ดูดิ ผมก็พยายามเล่นเต็มที่แล้วนะคืออาวุธใหม่ๆเนี่ยมันโยนข้ามเข้ามาโดนเจ้ากิฟฟินซึ่งไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนอกจากกระโดด กระโดดขึ้นไปไม่หายตัวด้วยไปรับกระสุนเต็มๆโอ้โห แล้วปืนสมัยนี้มันโคตรแรงอ่ะไอ้อย่างไอ้อะไม่ต้องเอาไอ้ตัวใหม่ก็ได้ลำโพง500เนี่ยคอนดอร์อย่างเงี้ย แรปเตอร์อย่างเงี้ยปืนแม่เหล็กเงี้ยโอ้โหแล้วเจ้ากิฟฟินมันจะไปรอดได้ยังไงวะแม้ว่าจะใช้อาวุธใหม่ขนาดไหนก็ตามครับผม โอ้ยคือเราอาจจะต้องยืนอยู่ไกลๆแต่ถึงเรายืนอยู่ไกลๆอยู่แอบๆไอ้ทั้ง Discipline ทั้ง Smite มันก็โยนมาเข้าหัวอยู่ดี เฮ้ยเล่นไม่ได้แต่ว่าเจ้าลาวนาเฮ้ยกลับกลายเป็นโอเคเพราะว่าพอโยนไปไหมสติอาวุธใหม่โยนมาโยนตุ้มตุ้มตุ้มมันก็หายตัวหลบไง คอนดอร์มาอ่ะก็ยังหายตัวหลบเข้าไปแอบได้อะไรได้นะเฮ้ย work ว่ะ แหมผมว่าลาวนานี่ก็เป็นพระเอกของในคลิปนี้แล้วนะ ส่วนเจ้าเมนเดอร์ก็ตามปกติครับผมเป็นสาย support ทั้งหมอ tier แล้วก็ทั้งหมอเมนเดอร์เลย ก็พอเล่นได้นะ แต่ไอ้กิฟฟินเนี่ยไม่ไหวจริงๆ ซึ่งมันกังว่าผมมันเป็นหุ่น tier 2ด้วย เรานานอะ tier 4นะมันก็เล่นดีขึ้นตามลำดับ tier จริงๆอะนะ แล้วเพื่อนแล้วครับผมมีความเห็นอย่างไรบ้างกับเจ้ากิฟฟินกับหุ่นเก่าๆพวกนี้ก็มาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล